เราไปลุยข้อ 6 กันเลยครับนะ โอ้ข้อ 6 อันนี้เป็นโจทย์สพทรอบ 2นะครับเป็นเรื่องความน่าจะเป็นปนกับเรื่องสมการเทคนิคนะครับนะอ่ะโอเค โจทย์นี้เป็นโจทย์สพทรอบ 2นะครับนะโจทย์บอกว่าอะไรครับสุดหล่อเกิดเดือนมกราคมนะครับนะเขาบอกเพื่อนว่าวันเกิดของเขาเนี่ยเป็นพหุคูณ พหุคูณก็คือแม่สุคูณนั่นเองนะครับนะคิดง่ายๆนะ พหุคูณของ3หรือตรงนี้อุ้ยโทษทีตรงนี้คือหัวใจของมันละสำหรับข้อนี้พหุคูณของ3หรือสอดคล้องกับคำตอบของสมการตัวนี้นะครับนะ ถ้าความน่าจะเป็นที่เพื่อนจะทายวันเกิดของเขาถูกต้องนะครับเป็น A ส่วน B เมื่อหอรมของ A และ B เป็น1นะครับแล้ว A บวก B มีค่าเท่าไหร่ปกติแล้วครับข้อนี้นะมันเป็นโจทย์เรื่องความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์อะไรก็คือเอานะครับ NE ส่วนด้วย NS NE ก็เป็นเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจใช่ไหมนะครับตัวนี้นะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ NE ส่วนด้วย NS นะครับนะ NE ส่วนด้วย NS นะครับเขาบอกว่าเท่ากับ A ส่วน B นะก็ NE มันก็คือเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจที่เพื่อนจะทายวันเกิดถูกนะครับส่วน NS ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดเลยทีนี้ข้อนี้มันมีข้อควรระวังคืออย่างนี้ครับ น้องบอกอ้าวก็ทายวันเกิดในเดือนมกรามี31วันน้องก็บอกว่า NS มันก็31ซึ่งคำตอบมันจะผิดนะครับเพราะอะไรนะครับเขาบอกว่าเพื่อนทายวันเกิดของเขาซึ่งมีสิทธิ์ทายได้คือต้องเป็นพหุคูณของ3ใช่ป่ะแม่สุคูณแม่3อ่ะนะครับนะ แล้วก็เป็นคำตอบของตัวนี้นะเป็นคำตอบของตัวนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาคำตอบแล้วก็แม่สุคูณของ3ก่อนนะครับเอาละทีนี้นะครับน้องครับข้อนี้เป็นโจทย์ที่ดีมากๆเพราะว่ามันออกเรื่องความน่าจะเป็นไปปนกับก้อนนี้นะไปปนกับก้อนนี้นะครับซึ่งอันนี้เรียกว่าสมการเทคนิคดังนั้นอาจารย์นัทก็จะสอนเทคนิคให้ไปเลยนะครับก่อนอื่นอาจารย์นัทปรับนิดนึงครับน้องสังเกต8ตัวนี้ไหมครับ8ตัวนี้คือ2ยกกำลังเท่าไหร่ครับ2ยกกำลัง3ใช่ป่ะ2ยกกำลัง3ทีนี้มันมียกกำลัง3คูณกันน้องก็ต้องเอาอะไรเอาฐานมาคูณกันก็คือเอา2กับก้อนนี้คูณกันมันจะได้เป็น 2x นะครับ 2x กำลัง2ลบ 14x แล้วก็บวก26นะครับนะแล้วก็บวก26โอเค ทีนี้อาจารย์นัทบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสมการเทคนิคนะครับคำว่าเทคนิคคืออะไรน้องดูก้อนนี้ถ้าเอาฐานนะเอา x กำลัง2ลบ 5x บวก6ไปบวกกับเฉพาะฐานนะครับ x กำลัง2ลบ 9x บวก6นะมันก็จะได้ก้อนนี้ถูกไหมนะครับก้อนนี้เพราะฉะนั้นนะครับสมการเทคนิคข้อนี้ก็คือ ถ้าน้องเจอ a กำลัง3บวก b ยกกำลัง3เท่ากับวงเล็บ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง3แสดงว่านะครับสิ่งที่เราได้นะอันนี้เป็นสมการเทคนิคนะครับ a คูณ b แล้วก็คูณ a บวก b เนี่ยนะมันก็จะได้เป็น0เห็นไหมครับมันก็จะได้เป็น0นะครับถามว่าเพราะอะไรเดี๋ยวอาจารย์นัทพิสูจน์ให้ฟังคร่าวๆข้อพิสูจน์หมึกตัวนี้นะครับก็ฝั่งขวาเนี่ยน้องก็กระจายกำลัง3ออกมาอาจารย์นัทกระจายเลยนะครับได้ a กำลัง3บวก 3a กำลัง 2b นะครับบวก 3 ab ยกกำลัง2บวก b ยกกำลัง3ซึ่งน้องก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ป่ะไอ้เจ้าตัวนี้ตืดตืดตืดนะครับก็ย้ายไปลบกันเห็นไหม เสร็จแล้วก้อนนี้น้องก็ดึง 3ab ออกมานะครับก้อนนี้น้องก็ดึง 3ab ออกมาตัวนี้มันตัวหน้าก็จะเหลือ a ตัวเดียวใช่ป่ะตัวหลังก็จะเหลือ b นะครับดังนั้นเรา3ไปหารก็จะได้ a คูณ b แล้วก็คูณ a บวก b เท่ากับ0นะครับถ้าน้องรู้หลักการตรงนี้ก็ใช้ไปเลยโอเคไหมครับนะหมึกตัวนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่ามันมาจากไหนนั่นเองนะครับนะดังนั้นไปเจอสมการกำลัง3บวกกันน้องนึกถึงนะครับ concept ตรงนี้นิดนึงอ่ะเรียบร้อยอาจารย์นั้นลบข้อพิสูจน์ทิ้งไปนะครับนะอ่ะในเมื่อน้องรู้ concept แล้ว น้องก็เอาตัวนี้นะครับอ่ะทำเลยนะดังนั้นนะครับเราก็สรุปว่า x กำลังa ก็คือตัวนี้นะ x กำลัง2ลบ 5x บวก6นะครับ คูณกับตัวนี้นะ b ก็คือ x กำลัง2นะครับลบ 9x นะบวก20ใช่ป่ะนะครับส่วน a บวก b ก็จะได้เป็น 2x กำลัง2นะครับลบ 14x นะบวก23เอ้ยตัวทีบวก26เท่ากับ0อ่ะตรงนี้น้องแยกแฟกออกมาก็จะได้ x ลบ2กับ x ลบ3นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะแยกแฟกออกมาก็จะได้เป็น x ลบ5กับ x ลบ4นะครับอ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ครับน้องก็แยก fac ออกมาใช่ป่ะนะน้องก็จะเห็นว่าน้องดึง2ออกมาก่อนตัวนี้น้องดึง2ออกมาข้างในก็จะเหลือ x ก็เหลือตัวนี้นั่นเองใช่ป่ะนะครับ x กำลัง2ลบ 7x บวก13นะครับบวก13นะครับทีเนี้ยน้องเห็นว่ามันแยก fac ได้ไหมไม่ได้ถูกปะนะมันแยก fac ไม่ได้ นะครับ อ่ะมันแยก fac ไม่ได้ น้องก็เขียนค้างไว้อย่างนี้นะอาจารย์นัทขอเอา2ย้ายไปหาร0เลย นะครับเนื่องจาก x ของเราที่สนใจนะน้อง x ของเราที่สนใจมันจะต้องเป็นจำนวนนับถูกปะเพราะมันเป็นเรื่องของวันเกิดนะครับจะต้องเป็นจำนวนนับแสดงว่าตัวเนี้ยนะมันจะได้นะครับ ก็มันจะไม่มีคำตอบเพราะว่าต่อให้น้องไปหานะน้องไปหาคำตอบโดยใช้สูตรเพราะโดยปกติมันแยก factor ไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะนะครับมันก็จะได้ใน root ติดลบเพราะฉะนั้นอาจารย์ตัดประเด็นตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับแสดงว่า x ที่เป็นคำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ2 3 4 5โอเคนะครับ2 3 4 5เอาละ ทีเนี้ยดังนั้นเราจะได้ sample space เนี่ยนะ sample space คืออะไรครับเขาบอกเพื่อนว่าวันเกิดของเขาอะนะครับนะเป็นพหุคูณของ3หรือสอดคล้องกับสมการน้องก็ไล่เลยนะครับมี2ใช่ป่ะ2มาจากตรงนี้นะแล้วก็3 3ซ้ำกันก็เขียนครั้งเดียว4 5ที่เหลือมันจะเป็นพหุคูณของ3แต่ต้องไม่เกิน31เพราะว่ามกรามี31วันน้องไล่เลยครับก็จะเป็น6ใช่ป่ะ9 10อะไร12 15ไล่เลย18นะครับ21นะ24 27และอย่าลืมอะไรครับ30โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็น้องจะเห็นว่า sample space มีกี่ตัว น้องบอกอาจารย์นัทเลยเร็ว sample space มีกี่ตัวเร็ว sample space ก็จะมีกี่ตัวครับ sample space ก็น้องก็นับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ทีนี้ NE ครับเพื่อนคนหนึ่งใช่ป่ะนะครับนะทายวันเกิดเพื่อนใช่ป่ะก็จะได้1ถูกไหมนะครับก็จะได้ทายได้แค่1วันดังนั้น sample space ดังนั้นความน่าจะเป็นก็ NE ส่วน NS ก็คือ1ส่วน13ซึ่งแน่นอนหรมมันได้1อยู่แล้วระหว่าง1กับ13ใช่ป่ะซึ่งโจทย์บอกว่ามันเท่ากับ A ส่วน B ใช่ไหมเราก็ได้ A ส่วน B เท่ากับ1ส่วน13ดังนั้นก็จะได้ว่า A เท่ากับ1 B เท่ากับ 13ดังนั้นก็ a b บวกกันได้14นั่นเองนะครับนะก็ข้อนี้ก็ได้14ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ดีมากครับดีมากตรงไหนเอ่ยอย่างแรกเลยนะคือคำว่า sample space ตรงนี้ถ้าน้องไปหลงประเด็นบอกว่าเดือนมกราทายได้คือวันของเดือนมกราจะมี31แต่เขานะครับ NS ไม่ได้อยู่ตรงนั้น NS อยู่ตรงที่โจทย์เขาบอกว่าเป็นพหุคูณของ3หรือสอดคล้องกับสมการอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2มันเป็นสมการเทคนิคครับอาจารย์นัทบอกได้เลยข้อสอบแข่งขันออกบ่อยมากถ้าไปเจอ a กำลัง3บวก b กำลัง3เท่ากับก้อนนี้นะ a บวก b กำลัง3น้องสรุปไปเลยว่า a คูณ b แล้วก็คูณ a บวก b เท่ากับ0โอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยข้อนี้ก็ตอบ14เอาละเราไปลุยข้อ7กันเลยครับ ถ้ากรณีน้องไม่ทันน้องหยุดก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆแกะรายละเอียดที่แบบอาจารย์นัทเขียนทีละบรรทัดก็ได้นะครับอ่ะโอเค สำหรับโจทย์ข้อ7ก็จะคล้ายกับโจทย์ข้อเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องของสมการพหุนามเอาละน้องๆวิเคราะห์โจทย์เลยครับอ่ะดูโจทย์นะถ้าก้อนนี้ยกกำลัง3บวกก้อนนี้ยกกำลัง3บวก6ยกกำลัง3เท่ากับก้อนนี้ยกกำลัง3ถามว่าแล้วค่าของก้อนนี้คูณกัน3ก้อนนะครับเท่ากับเท่าไหร่น้องจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งใช่ไหมเขาเอาอะไรคูณกันเอาฐานตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้คูณกันใช่ป่ะนะครับก็จะเป็นสมการเทคนิคคล้ายๆเมื่อตะกี้นี้นะครับคล้ายๆเมื่อตะกี้นี้เพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มตัวอะไรเข้ามา6ยกกำลัง3ใช่ป่ะเอาละน้องต้องกล้าสมมุติ น้องต้องกล้าสมมุติเอาละถ้าอาจารย์นัทจะสมมุตินี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้ก็ได้ A กำลัง3ใช่ป่ะ บวกอันนี้ก็เป็น B ยกกำลังอะไร3ใช่ไหมอ่ะน้องช่วยอาจารย์นัทนิดนึงเอา6ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่ครับ6ยกกำลัง3ก็จะได้216นะครับเท่ากับน้องสังเกตตัวนี้คือใครครับถ้าน้องสังเกตนะ ถ้าน้องเอา A ตัวนี้นะบวก B ตัวนี้นะมันจะได้ 3x กำลัง2ใช่ป่ะบวก 5x แล้วก็บวก7เอาละตัวนี้มันก็คือ A บวก B ยกกำลังเท่าไหร่นั่นเอง ยกกำลัง3แล้วน้องเห็นสิ่งที่โจทย์ถามไหม นะครับตัวนี้ก็ A ใช่ป่ะคูณตัวนี้ก็ B ใช่ไหมแล้วตัวนี้มันก็คือ A บวกอะไร A บวก B ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ A คูณ B คูณ A บวก B ว่าเท่าไหร่ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องหา x ออกมานะครับแค่คูณกันทีนี้น้องก็มาทำเลยครับก็ตัวนี้นะ น้องเริ่มจากฝั่งขวาก่อน น้องก็เอาฝั่งขวาเนี่ยนะมากระจายกำลัง3นะครับใช้กำลัง3สมบูรณ์นะก็จะได้เป็นหน้ากำลัง3บวก3คูณอะไรครับหน้ากำลัง2หลังบวก3คูณหน้าหลังกำลัง2นะครับแล้วก็บวกหลังกำลัง3ก็ได้ b กำลัง3เสร็จแล้วน้องก็เอา a กำลัง3ย้ายไปลบกันเอา b กำลัง3ย้ายไปลบกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยน้องเห็นไหมครับน้องเห็นไหมตัวนี้ใช่ป่ะตัวนี้นะครับเราก็ดึง3อะไรออกมา 3ab นะครับข้างในมันตัวหน้ามันมี a กำลัง2ใช่ป่ะดังนั้นข้างในก็เหลือ a เดียวตัวหลังก็จะเหลือ b เดียวนี่ไงครับสิ่งที่โจทย์ถามโผล่อยู่ตรงนี้ละใช่ป่ะนะดังนั้นเราก็3ไปหาร216ก็จะได้คำตอบนั่นเองแปลว่า a คูณ b แล้วก็ a บวก b น้องก็เอานะครับ216หารด้วย3นะครับซึ่งก็จะหารได้72เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ72นั่นเองนะครับก็ไปตรงกับช้อย4เห็นไหมครับแต่ละข้อของสมการพหุนามถ้าเกิดโจทย์มันเยอะๆมันมักจะแฝงด้วยเทคนิคหรือทริคนะครับนะอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นข้อ7นะครับซึ่งก็มีตัวอย่างให้น้องดูนะครับก็ลองไปวิเคราะห์หรืออัดน้องถ้าเกิดเจอคลิปต่อๆไปของอาจารย์นัทนะครับนะยกเว้นคลิปหลุดนะครับยกเว้นคลิปหลุดนะก็คลิปหลุดคือหมายถึงว่าอาจารย์นัทมีคลิปอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันหลุดลงมาตรงนี้นะครับน้องก็ไม่ต้องดูนะครับอันนี้เป็นมุกที่ตลกมาก นะครับอ่ะโอเคไปดูโจทย์ข้อ8กันเลยครับนะรีบไปดีกว่าเพราะว่าอายมุกเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะโอเค ข้อ8นะครับโอ้โหข้อนี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลังปนกับการจัดรูปเพราะอย่าลืมอาจารย์นัทบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสมการเดียว2ตัวแปรจัดรูปนะครับอ่ะ ก้อนนี้บอกว่า 5,998 กำลัง2บวก4คูณก็ 5,998 ลบ 999,996 เห็นตัวนี้น้องรู้ได้เลยถ้าใครคิดจะเอาตัว 5,998 ยกกำลัง2บวกตัวนี้ลบตัวนี้แล้วจัดรูปตัวนี้อาจารย์นัทบอกว่านะครับคืออยู่โรงเรียนเดิมดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลามากนะครับนะเพียงแต่ว่าคืออาจารย์นัทจะมาวิเคราะห์ให้ฟังน้องๆก็ค่อยๆดูก็ได้ข้อนี้ไม่ยากหรอกมันซ่อนอะไรบางอย่างอยู่นะครับอ่ะเขาบอกว่าตัวนี้เท่ากับ a คูณ10กำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10แล้ว 2a บวก n กำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาละครับน้องครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้อง มองว่าเฮ้ยโจทย์ข้อนี้มันยากนะน้องมองอย่างแรกก่อน น้องมองตัวแปรให้มันก่อน จะเห็นว่านะครับมันมี 5,000 เท่าไหร่ 5,998 ใช่ป่ะถ้าเกิดอาจารย์นั้นให้ตัวนี้เป็น x นะก็เป็น x กำลัง2ใช่ป่ะตัวนี้จะเป็น 4x แค่นี้น้องเห็นอะไรไหมครับ คำตอบคืออาจารย์นัทเห็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็อาจารย์นัทใช้วิธีบวกเข้าลบออกเห็นไหมบวก4ลบ4อาจารย์นัทจะจัดรูปก่อนนะครับเท่ากับเท่านี้นะก็ปล่อยไปนะครับ ตัวนี้เราจะพบว่าอะไรครับตัวนี้เราจะพบว่าอะไร มันคือ x บวก2ใช่ป่ะทั้งหมดกำลัง2เสร็จแล้วน้องบอกอาจารย์นัทมาสิลบ4กับลบตัวนี้ได้เท่าไหร่ได้ลบ1ล้านถูกปะลบ1ล้านโอเคไหมลบ1ล้าน เอาละน้องครับในเมื่อน้องจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วเนี่ยน้องก็แทนค่าย้อนกลับนะค่า x คือ 5,998 บวก 2 ก็เป็น 6 อะไร 6,000 ถูกปะ 6,000 กำลังสองอ่ะคุณน้องบอกอาจารย์นัทมาสินะครับ1ล้านนะครับนะทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองคือเท่าไหร่ครับ นี่อุตส่าห์ใช้คุณน้องเลยนะเนี่ยนะครับนะอ้าวเท่าไหร่แล้วช่วยคิดหน่อย1,000นะครับนะกำลังสองเฮ้ยมันเห็นอะไรไหมเนี่ย ผลต่างกำลังสองใช่ป่ะนะผลต่างกำลังสองอ่ะก็น้องก็ใช้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ป่ะหน้าลบหลังหน้าคือ 6,000 หลังคือ 5,000 หน้าลบหลังเอ้ยโทษดิหน้าคือ 6,000 ใช่ป่ะหลังคือ 1,000 เพราะฉะนั้นหน้าลบหลังมันก็เหลือ 5,000 คูณตัวนี้ก็เป็น 7,000 อ่ะดังนั้นตัวนี้คูณกันก็ได้3 5 แล้วก็0กี่ตัว0 6ตัวใช่ป่ะนะครับอ่ะนะดังนั้นเราก็มาจัดรูปใช่ป่ะก็ได้ a คูณ10ยกกำลัง n ตัวนี้น้องเขียนในรูปของก้อนนี้ใช่ป่ะก็จะได้ 3.5 ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ใช่ป่ะเราก็ถอยมาตูดเติมจุดให้มัน7ตัวเพราะฉะนั้นมันจะเป็น10ยกกำลัง7นั่นเองอ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคนะถ้าเทียบก็ได้ a เท่ากับ 3.5 n เท่ากับ7เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามอะไรวะนะครับ 2a คูณ n ยกกำลัง2น้องก็เอา2ไปคูณ 3.5 แล้วไปบวกกับ7ยกกำลัง2อ่ะหาคำตอบครับ อันนี้ได้7ใช่ป่ะนะครับอันนี้ได้49นะครับก็จะบวกกันได้56นะอ่ะเรียบร้อยข้อนี้ก็ตอบ56นะครับซึ่งไปตรงกับข้อ4นั่นเองพบว่าข้อนี้ถ้าเกิดน้องเข้าใจหลักการตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยน้องได้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็คือสมมุติตัวแปรก่อนเสร็จแล้วน้องเจอ x กำลัง2บวก 4x น้องก็นึกถึงนะครับกำลัง2สมบูรณ์น้องต้องกล้าบวกเข้าลบออก นะครับอันนี้ก็เป็นการจัดกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็จัดรูปก็จะได้คำตอบเรียบร้อยข้อนี้ก็ตอบ56เห็นไหมครับไม่ยากงั้นเราไปลุยข้อ9กันเลยเนาะน้องดูข้อ9ครับ ข้อ9ก็เป็นโจทย์เรื่องพหุนาม นะครับเอาละถ้า x ลบ a คูณ x ลบ b คูณ x ลบ c เท่ากับก้อนนี้ นะครับแล้วตัวนี้นะครับวงเล็บ1ลบ a กำลัง2คูณ1ลบ b กำลัง2คูณ1ลบ c กำลัง2มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับน้องบางคนอาจจะบอกว่าก็อย่างนี้ไงอาจารย์นัทเราก็มาแยก factor นะครับตัวนี้นะก็อาจจะหารสังเคราะห์นะครับแล้วก็จะได้คูณกัน3วงเล็บออกมา นะครับก็จะได้คูณกัน3วงเล็บออกมาเสร็จแล้วน้องก็ เทียบหา a b c ใช่ป่ะก็เอามาแทนในนี้นะครับก็เอามาแทนในนี้ซึ่งถามว่ามันจะทำได้ไหมคำตอบคือก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับสังเกตได้อย่างง่ายๆถ้าเราหาจำนวนนับที่หรือจำนวนเต็มที่3ตัวนะครับคูณกันได้ตัวท้ายแบบนี้ นะได้5มันก็จะยากอยู่ใช่ป่ะหรือถ้าเกิดน้องลองก่อนก็ได้ไปหารสังเคราะห์นะครับเพราะในบางทีโจทย์แต่ละข้อมันอาจจะทั้งหารได้หรือหารไม่ได้อย่างเงี้ยน้องอาจจะลองหารสังเคราะห์เพื่อแยกตัวประกอบก่อนนะครับแต่โจทย์ส่วนใหญ่มันจะไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกน้องนะครับเพราะว่าโจทย์แต่ละข้อมันน่าจะมีเทคนิค อ่ะโอเคทีนี้ก็อย่างที่เหมือนเดิมอย่างแรกคือสมการเดียวแต่3ตัวแปรใช่ป่ะมี A B C เพราะฉะนั้นอาจารย์นัทกำลังจะบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมจัดรูปนะครับนะอ่ะโอเคคุณน้องสังเกตเห็นตัวนี้ไหมครับ นะครับสังเกตเห็นตัวนี้ไหมมันคือผลต่างกำลังอะไร2ใช่ป่ะอย่างเช่นตัวนี้คือขึ้น1อ่ะมันแปลงเป็น1กำลัง2ได้ทุกตัวแหละ เพราะฉะนั้นเราจะแยก factor ได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง นะครับแต่อาจารย์นัทขอจัดกลุ่มไปเลยแล้วกันก็จะเป็น1ลบ a คูณ1ลบ b คูณ1ลบ c แล้วตัวหลังเป็นก็หน้าบวกหลังก็เป็น1บวก a นะครับ1บวก b นะครับแล้วก็คูณ1บวก c นั่นเองนะครับ เอาละอันนี้ก็จัดกลุ่มเพราะอะไรคุณน้องสังเกตต่อนะ สังเกตตัวนี้ ตัวนี้มันเกือบจะเป็นตัวนี้แล้วใช่ป่ะนะมันเกือบจะเป็นตัวนี้เพียงแต่ว่าเราแทนอะไรเข้าไป นะครับจากเปลี่ยนจาก x เป็น1ถูกป่ะดังนั้นน้องครับตรงนี้นะน้องแทน x เป็น1เลย นะครับน้องแทน x เป็น1ถามว่ารู้ได้ไงต้องแทน x เป็น1เฮ้ยก็สังเกตบ้างตรงนี้อาจารย์นัทก็วิเคราะห์ให้แล้วก็เป็น1ลบ a ใช่ป่ะคูณ1ลบ b นะครับแล้วก็คูณ1ลบ c อ่ะลุยเลย1ยกกำลัง3ได้1ใช่ป่ะลบ9คูณ1ก็ได้9แล้วก็บวก5นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้นะครับ10อะไร จะได้ลบ3ใช่ป่ะไม่ใช่10อะไรนะคือได้ลบ3นะครับอ่ะโอเค เสร็จแล้วน้องบอกต่อเฮ้ยแล้วมันจะทำยังไงดีล่ะตัวนี้มันเป็น1บวกใช่ไหมนะครับการที่มันเป็น1บวกถ้าเกิดน้องสังเกตดีๆถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็นลบ1ใช่ป่ะลบ1ลบ1เสร็จแล้วแต่ละวงเล็บน้องดึงลบออกมานะข้างในมันก็จะเป็น1บวก a 1บวก b 1บวก c ใช่ป่ะดังนั้นอันนี้ก็แทน นะ x เป็นลบ1นะครับแทน x เป็นลบ1อ่ะตัวข้างในก็ได้ลบ1ลบ a แล้วก็ลบ1นะครับลบ b วงเล็บสุดท้ายก็ลบ1ลบ c นะครับ เท่ากับลบ1ยกกำลัง3ได้ลบ1ถูกไหม ลบ1คูณกับลบ9กลายเป็นบวก9แล้วก็บวก5ซึ่งตรงนี้มันจะได้13แต่น้องสังเกตฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายน้องดึงลบออกมานะ น้องดึงลบออกมา น้องดึงลบตัวนี้ออกมา น้องดึงลบตัวนี้ออกมาปรากฏว่ามันมีติดลบใช่ป่ะติดลบนะโอเคไหมครับติดลบเสร็จแล้วอาจารย์นัดย้ายตัวนี้มาหารก็ได้ลบ13นั่นเองตรงนี้ไม่งงนะครับเรียบร้อยเราก็ได้นะครับ2ก้อนแล้วใช่ป่ะนะครับที่เป็น1ลบ a คูณ1ลบ b คูณ1ลบ c อ่ะคูณกันได้ลบ3แล้วก็1บวก a คูณ1บวก b คูณ1บวก c ก็จะได้นะครับลบ13ดังนั้นน้องก็เอามาแทนค่าเลยครับก็ลบ3คูณลบ13นะครับก็จะได้คำตอบเป็น30อะไรนั่นเอง39นะครับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับซึ่งก็ไปตรงกับช้อย4เห็นไหมครับข้อนี้ถ้าเกิดน้องมีทักษะการสังเกตซึ่งอย่างที่อาจารย์นัทบอกว่าถ้าเกิดเรายังไม่เซียนอ่ะเราอาจจะลองไปแยก factor ตัวนี้ก่อนก็ได้ถ้าแยกไม่ได้น้องนึกถึงการจัดรูป นะซึ่งโจทย์โดยส่วนใหญ่ถ้าข้อสอบแข่งขันมักจะแยกไม่ได้นะครับเพราะถ้าข้อไหนที่แยกง่ายถือว่า ถ้าข้อไหนที่แยกได้ถือว่าข้อนั้นเป็นโจทย์ที่ง่ายเกินไปนะครับนะอ่ะโอเค เราไปดูโจทย์ข้อ10เลยครับ โอ้โหข้อนี้ น้องดูโจทย์แล้วท้อแท้ใช่ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะนะครับนะข้อมูลกำหนดมาให้นิดเดียวกำลังก็เยอะตั้ง115ใช่ป่ะ อาจารย์นัทอยากจะบอกว่ากรณีที่โจทย์กำหนดกำลังเยอะๆไม่มีอะไรหรอกครับน้องนะไม่มีอะไรเลยนะครับนะก็เพียงแต่ว่าน้องต้องวิเคราะห์นิดนึงนะครับอ่ะโอเคข้อ10ครับถ้าเศษของการหารก้อนนี้เลยนะด้วยตัวนี้คือ r แล้ว r กำลัง2บวก2มีค่าเป็นเท่าใดนะครับเอาละอย่างที่อาจารย์นัทบอกใช่ป่ะอันนี้มันเป็นเรื่องการหารซึ่งก็ทำได้3แบบแบบแรกหารยาวซึ่งตัดทิ้งไปได้เลยเพราะ x กำลัง15 x กำลัง115มันเยอะไป2หารสังเคราะห์มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะตัวหารกำลังไม่ใช่เป็น1เหลือสมการการหารใช่ป่ะน้องก็มาใช้สมการการหารใช่ไหมลองบอกอาจารย์นัทมาสิตัวตั้งคือ x กำลัง110อะไร5ลบด้วยตัวหารใช่ป่ะ ไอ้ตัวที่ตัวตั้งนะก็คือตัวนี้ เท่ากับตัวหาร ตัวหารคือตัวนี้นะ คูณผลหารแล้วก็บวกเศษเศษคือ r ทีนี้ผลหารรู้ไหมครับผลหารไม่รู้ใช่ป่ะน้องให้เป็นอะไรก็ได้ตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็น qx ส่วนใหญ่ให้เป็น qx ก็เป็นพหุนามก้อนหนึ่งที่ไม่รู้ตัวนี้คือไม่รู้ นะครับตัวนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่รู้น้องต้องทำไมกำจัดครับนะก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับการเรียนรู้น้องไม่รู้อะไรน้องกำจัดก็คือเรียนให้มันรู้ซะนะครับในเรื่องของคณิตศาสตร์ก็เหมือนกันน้องไม่รู้ก็กำจัดมันไปคำว่ากำจัดน้องกำจัดก็คือทำให้มันเป็นศูนย์นะครับโอเคนะครับกำจัดก็คือทำให้มันเป็นศูนย์นะครับทำให้มันเป็นศูนย์แปลว่าน้องก็ต้องทำก้อนนี้ให้เป็นศูนย์เพราะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับน้องสังเกตดีๆถ้าน้องแทน x เป็น1นะถ้าน้องแทน x เป็น1เกิดอะไรขึ้น นะครับก็ก้อนนี้เป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทริคหรือเทคนิคของข้อนี้ก็คือใช้สมการการหารแล้วแทนค่าเพื่อกำจัดในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับสรุปก็ข้อนี้แทน x เป็น1นะครับนะน้องแทน x เป็น1เอาละ1ยกกำลังเท่าไหร่ก็ได้1ถูกปะอันนี้ก็เป็นลบ2บวก1บวก3ก้อนนี้เป็น0นะ0คูณอะไรหรือสิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้0ถูกปะก็จะได้บวก r นะครับฝั่งนี้ก็จะได้ r เป็น3นั่นเองถูกไหมเรียบร้อยครับข้อนี้ก็ง่ายสุดๆนะดังนั้น r กำลัง2บวก2ก็ r กำลัง2ได้9บวก2ก็ได้11นั่นเอง โอเคก็ตอบ11นะครับน้องครับข้อนี้นะถ้าคนออกข้อสอบแข่งขันระดับม.ต้นจะไปเอาออกนะข้อนี้เต็มที่เขาก็เปลี่ยนเฉพาะตัวกำลัง115นะครับอาจจะเปลี่ยนส่วนใหญ่ที่นิยมนะที่อาจารย์นัทเจอบ่อยๆก็คือจะเปลี่ยนเป็นปีพศถ้าเขาจะเอามาออกข้อสอบแข่งขันปีนี้ก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้เป็น2557เห็นไหม นะครับนะหรือจะเปลี่ยนปีหน้าก็2558หรือเปลี่ยนเป็นปีคศก็ได้นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นคลิปนะครับที่อาจารย์นัทเลือกมาสอนที่เป็นโจทย์เด่นๆนะครับในเรื่องของพหุนามนะครับหรือเรื่องของพีชคณิตที่ข้อสอบแข่งขันชอบออกนะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้น้องๆศึกษานะครับน้องศึกษาจากคลิปตรงนี้ก็น้องก็ลองไปหาซื้อหนังสือนะครับลองมาตะลุยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์นัทก็เขียนหนังสือไว้ระดับม.ต้นไว้3เล่มนะครับก็จะมีขายตามท้องตลาดนะครับทั่วๆไปตามร้านหนังสืออย่างเช่น C1 หรือศูนย์หนังสือจุฬาหรือศูนย์หนังสือที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับน้องก็ไปหาซื้อแล้วก็ศึกษาดูก็ได้นะครับถ้าไม่เข้าใจประเด็นตรงไหนก็ลองสอบถามหรือลองถามอาจารย์นัทนะครับผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กมานะครับก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ